สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ
หมาไหนเล่า รายการสำหรับคนรักหมา
ที่ไม่ได้มาเห่าใส่กันเฉยๆนะจ๊ะ
อืม
วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสุดยอดหมานักคิด ที่ถ้าเกิดมาเป็นคนคงสอบติดโอลิมปิกวิทยาการทุกปีแน่
หรือไม่ก็เป็นสายลับ เพราะเขาไวมาก ฉลาดมากแล้วก็ขี้สงสัยสุด
ๆ พูดถึงใครไม่ได้นอกจากบอร์เดอร์คอลลี่ครับผม
เย้บอร์เดอร์คอลลี่มีต้นกำเนิดจากชายแดนระหว่างอังกฤษกับสกอตแลนด์ ชื่อบอร์เดอร์ก็มาจากคำว่าชายแดนนั่นแหละค่ะ
เดิมทีเขาเป็นหมาต้อนแกะที่ฉลาดที่สุดในแถบยุโรป และตอนนี้กลายเป็นหมาต้อนใจคนเลี้ยงไปแล้ว
จุดเด่นของพันธุ์นี้คือความฉลาดระดับท็อปของโลก จากการจัดอันดับของนักจิตวิทยาสุนัขอย่างสแตนลีย์คอเรนบอร์เดอร์คอลลี่ได้อันดับหนึ่งไปครองแบบไร้คู่แข่งเลยค่ะ
เขาสามารถเข้าใจคำสั่งใหม่ๆ ได้ภายใน 5 ครั้ง และตอบสนองได้ทันทีถึง 95%ของคำสั่งที่เคยเรียน
เคยมีเคสหมาชื่อเชเซอร์ ที่รู้จักคำศัพท์ได้มากกว่า 1,000 คำ รู้ว่าลูกบอลสีแดงกับตุ๊กตาน้องหมี คือคนละอัน แถมยังเลือกมาได้ถูกด้วยนะ
ฉลาดกว่าผมอีกครับ บางวันผมยังหยิบรีโมทผิดเลย
บอร์เดอร์คอลลี่เป็นหมาที่กระตือรือร้นมาก ไม่ชอบอยู่นิ่ง ๆ เดี๋ยวจะเบื่อแล้วผ่านไปซน
พลังเยอะกว่าไซบีเรียนอีกนะ ถ้าไม่มีอะไรให้ทำ เขาอาจจะเริ่มคิดงานเองเช่น
ปีนเรื้อ แทะเฟอร์นิเจอร์ ไล่แมว ไล่สายไฟ โอ้ยสารพัด
หมาฉลาดก็คือหมาที่ต้องฝึกตลอดเวลา เหมือนเด็กเก่งที่ถ้าไม่หางานให้ทำก็จะหาเรื่องเอง
นิสัยหลักของเขาคือรักเจ้าของมาก ขี้อ้อน และชอบทำงาน เช่น ต้อนสัตว์ วิ่งแข่งเล่นเกม หรือแม้แต่อะคาเดมี่หมา
จริง ตอนนี้มีคนส่ง Border Collie เข้าแข่งขัน Agility Obedience หรือแม้แต่ Freestyle Dance กับเจ้าของเลยนะครับ
เต้นคู่กับเจ้าของแบบเป๊ะๆ จนคิดว่าซ้อมมาเป็นปี <laughs> หลายคนถามว่าหมาพันธุ์นี้เหมาะกับใคร คำตอบคือ คนที่มีเวลา พลังเยอะและใจรักการฝึกค่ะ
บ้านที่มีสนามให้วิ่งกว้างๆ จะดีมาก หรือถ้าอยู่คอนโดก็ต้องพาออกไปวิ่งทุกวันแบบจริงจัง
และอย่าคิดว่าแค่ให้ของเล่นโยนไปโยนมาเขาจะพอ บอร์เดอร์คอลลี่ต้องการกิจกรรมที่ใช้สมอง เช่น สอนของให้หา ฝึกคำสั่งใหม่ เล่นเกมใช้ไหวพริบ
คล้ายๆกับแฟนที่ฉลาดเกินไป ถ้าเราไม่ใส่ใจเขาจะเบื่อ
<laughs> จริงค่ะ อีกเรื่องที่ควรรู้คือบอร์เดอร์คอลลี่ไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลา หรือคนที่เลี้ยงแบบปล่อยไว้เฉยๆทั้งวัน
เพราะเขาจะเครียดง่าย เบื่อเร็ว และอาจพัฒนาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ เช่น ไล่คน วิ่งวนเป็นวงๆ หรือเห่าแบบหยุดไม่ได้
รู้ไหมคะว่า Border Collie มีสายตาแบบ Eye Stalk คือสายตาเข้มๆ ที่จ้องจะแบบสั่งให้แกะเดินได้เลยนะ
หมาแค่จ้องแล้วแกะเดินตาม แม่เจ้า
จ้องแบบสะกดจิตเลยอะ
มีความเงียบขรึมแต่จริงจัง เหมือนโค้ชกีฬาในร่างหมาเลยนะคะ
เหมือนโค้ชกีฬาในร่างหมาเลยนะคะ
เขาไม่ใช่หมาหน้ากอดพับปุ๊บปิ๊ก แต่เป็นหมาที่ถ้ารู้จักจะหลงไหลสุดๆ
บอร์เดอร์คอลลี่คือหมาที่ฉลาดสุดพลังเยอะสุด แต่ก็น่ารักและจงรักภักดีสุดๆเหมือนกัน
ถ้าคุณคือคนที่รักการเล่นกับหมา อยากฝึกคำสั่งใหม่ๆ มีพลังเหลือเฟือ และพร้อมลุยไปกับเขาทุกวัน นี่แหละหมาคู่ใจของคุณ
แล้วถ้าใครเคยเลี้ยงบอร์เดอร์คอลลี่หรือเคยเจอหมาฉลาดแบบนี้ อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังในคอมเมนต์นะคะ
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา
พร้อมกัน
หมาไหนเล่า
ตอนหน้าจะเป็นหมาพันธุ์อะไร ขอเสียงหน่อย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย